เออเออ
อันนี้ออกแนวตัดพอ
เนี่ยเราก็อยาก relax บ้างไงพี่
มาน้องน้องม่อนเรากลับเรากลับพิมพ์มาน้อง
Let's go พี่
เอ้ย
เหลือแต่อะไรเนี่ย
โอ้เมื่อวานผมเจอ
ตอนเนี้ยนะ
มันโยนจัดเลยอะพี่ มันปานั่งใส่ผมรัวๆเลย
ทำไม
น่าตบมากเลย
น่าเศร้าเนี่ย
คิดว่ามั่ว
เกมสองเกมก็
จริง
เออแยกย้ายก็ได้ครับ
ไม่ได้มั่วรีบไปเร็ว
เติ้ลเติ้ล
ผมเล่นสองเกม
เข้าเกมยังเติ้ล
ๆฮะโทรไปบอกแม่ก่อนเลยต้นเร็วๆตอนนั้น
จะเข้านะแป๊บนึงนะ
ครับ
ต้องบอกว่า
เขาบอกว่ารอแป๊บนึงเขาบอกเขารีบ
นี่ใครไปบ้างเนี่ย
ตินพี่เติ้ลพ่อแม่
พี่อามา
เดี๋ยวตามไปรอบหลัง
เป็นอาม่าไม่ดีกันหรอ
อืมเอาเราไปทิ้งพัทยาเลย
เอาเราไปที่พัทยาแล้วแม่ก็วิ่งกลับมานี่กับพ่อ
ถูก
เยี่ยม
ถามจริงเหอะ
เออ
เอ้ยเต้ยมีธุระด่วนว่ะบาสหรอ
โอเค
โอเค
โจ๊ะต้องไปพัทยาว่ะเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคเจอกันเว้ย
โอเคเจอกันนะครับไม่เป็นไร
เจอกันครับโทษโทษทีนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขับรถดีๆเติ้ลเจอกัน
ครับเจอกันครับ
จับหัวดิ
เป็นเอาอะไรครับ